ครับสวัสดีครับ วันนี้ผม จะมา รีวิวเชือกผูกขานกเขาใหญ่นะครับ เชือกผูกขานกเขาใหญ่นะครับ ชุดนี้ก็ ชุด PE นะครับ ทนแข็งแรงนะครับใช้ได้นานด้วยนะครับไม่ขาดง่ายนะครับ เชือก PE ของนกเขาใหญ่นะครับ ก็เส้นหนึ่งคล้องลูกหมุน ไขจิ้งจกเป็นทองเหลืองนะครับเส้นหนึ่งเส้นละ150 บาทนะครับผม ทั้งเชือกหลังให้เลยนะครับเส้นละ150 บาท ครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีผูก ขานกเขาใหญ่นะนกใหม่ที่เราจะฝึก ต่อดินนะครับฝึกในกรงนะครับ ฝึกในกรง อันแรกก็เราก็ต้องเตรียมเชือกผูกขานะครับเชือกผูกขานกเขานะครับ หนึ่งเส้นมันจะมีลูกหมุน เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็เชือกหน้าเป็นรังหนอน แล้วก็เชือกหลังนะครับแล้วก็ ถ้าเราจะฝึกในกรงนี้ก็เราต้องใส่ตะกั่วด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ให้นกพันเชือกนะครับ มันจะได้รับน้ำหนัก มันไม่พันเชือก อันนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะไปจับนกในกรงนะครับ นกในกรง นี่นะครับเราก็เตรียมกรงไว้หนึ่งใบแล้วก็เชือกขานะครับ เดี๋ยวเราไปจับนกแล้วก็ใส่เชือกผูกขาให้นกนะครับฝึกในกรง แบบนี้นะครับ เรามาจับนกนะครับในกรงนะครับนก ตัวนี้ก็ ไล่ตีคู่นะครับ ไล่ตีคู่ และก็นกอายุประมาณ4 เดือนนะครับ อยู่ในกรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจับ ใส่เชือกผูกขาฝึก นะครับ จับได้แล้วครับนกอายุประมาณ4 เดือนนะครับผมก็เอาออก มาใส่เชือกผูกขานะครับฝึก นก ต่อดินนะครับ ครับจับนกได้แล้วนะครับผมเราก็มาลูบเชือกออกนะครับ ลูบเชือกออกแล้วก็ ผมนี่ก็จะใส่ในขา ขวานะครับขาขวานะครับ ลูบข้าวนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับสำหรับมือใหม่ก็ ไม่ยากครับผมแล้วก็เราก็ปล่อยนะครับ ปล่อยในกรง โอเค ดูนะครับ แล้วก็ปิดประตูไม่ต้องสุกก็ได้นะครับมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ถ่วงไว้ไม่ให้พันเชือดนะครับ ครับ โอเคครับผมจะมาสอนวิธีผูกขานกแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยติดตั้งตอนต่อไปนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ